ก็มี
ข้างหลังเยอะแยะเลย
<laughs> กดบัตรทันได้ใน 1,000 สิทธิ์แรกด้วย
ใช่
ทำยังไงฮะ
ก็ จองตั้งแต่ 11 เลยค่ะ พอเปิดปุ๊บก็ปึ้งเข้าไปเลย
คือตั้งใจเต็มที่ว่า
ตั้งใจมา
จะต้องมาร่วมพิธีวันนี้ให้ได้
ใช่
ครับเป็นไงบ้างพอได้มาอยู่ในพิธีอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ยิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติของบ้านปาทินวณิชมากเลยค่ะ
ครับ อยากส่งกำลังใจอะไรให้น้องไหมครับวันนี้ เตรียมตัวที่จะพิธีบวงสรวงและหลังจากนี้เดี๋ยวจะเปิดกล้องกันละ
ก็ขอให้ ทุกคนตั้งใจทำงานกันเต็มที่แล้วก็ขอให้ เรื่องนี้ โด่งดังทั่วโลกเลยค่ะ
ครับโอเคขอบคุณครั
ค่ะ ค่ะ
บนี่ ฮะอ่ะ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศข้างหลังตอนนี้นักแสดงของเราบ้านวาทินวันนี้ทั้ง4บ้าน นะครับวิวาปัตภีนาทีร้อยเล่ห์เสน่หาวายโยและโซ่รักอัคนีนะฮะเดินทางมาแล้วขอเสียงดังๆให้ศิลปินของเราหน่อยได้ไหมครับ
อันใหญ่ยิ่ง จึงได้กราบสักการะนมัสการคุณพระรัตนตรัย พรหมเทพและเทวาผู้ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณอิงฟ้าวรหะ และคุณชาล็อตออสติน จุดเทียนชัยประจำองค์พระเสาเทวา เล่มสีม่วง ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณวิวันชัยเยสัพพราพังพระ วันตุเต ท่านผู้กำกับ แฟนคลับและ สาธุชนทุกท่าน จงบังเกิดดิคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังอาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสัพพควโตสาวกสังโฆ อาหุไนยสการพุทธบารมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วแผ่นดินสยามได้โปรดเมตตาแผ่ฉับพันธรังสีสู่ยังสถานมณฑลพิธีอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้บังเกิดดิถีความเป็นมหามงคลณการละบัดนี้เทินวัดถุมหิเขเตภุมมาจยันโต เทวาชละทรวิสเมยักขะคือองค์พระกุกุสันโธ โมคือองค์พระโกนาคมโนพุทธคือองค์พระพุทธกาสกโปทาคือองค์พระศากยมุนีโคดมบรมพุทธเจ้ายะคือองค์พระศรีอริยะเมตไตร โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคชามิ อุปริมาสมิงทิสาภาเคจัตตารโรเทวามหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะไสยทิทังทิโตจะสุรโขจะเทวเสฏโถ จะเทวปุญญโกจะเอเตจัตตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาเอหิสมาคันตวาอคันชันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรโขจะ เทวเสฏโถจะเทวปุญญโกจะจรังวาทิตังวาติถังวานิสินนังวาสยานังวารติที่ทีมงานทุกหน่วยฝ่าย ตลอดถึงแฟนคลับ FC แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน จงได้รับพรอันวิเศษจากพระผู้เป็นเจ้านามว่าองค์พระคเนศ บังเกิดดิถีมหามงคล แก่ทุกคนทุกท่านเทิน อูมคุรุจัดมาประจงถวายมีมวลหมู่มาลาลายปลายอุบะกรีบคณะมาลีร้อยระยายย้อยสร้อยสังวานกรีบวิธานช่อชวริตพลิดเพลิดเพลินฤทัยประทีปทิพยะรำไพสวัยสว่างกระจ่างแจ่มจันทร์สุขันธชาติเชิญเทินปวงอมรเทวลีลาศประโมนมัตสิตวาข้าแต่พระศรีตรีพิษ พิสิทธิ์สุทธนะรัตนางทิคุณอดุลยธีราวัชระทัศนกุลลภิสราอินทรสูตรปันทิตาเจนเจริญธรรม กิจละเมาะฟังอารันรุกรัตดาวเทวสำนัก พระพรชัยจงทรงเทวกรุณาสำราญหฤทัยทุกโทวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนนมัสสามะสุวัติโหนตุ อภัยทั่วกันข้าพระเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกพระองค์ที่เสด็จมา หัวหมูบายสี ณ การระบัดนี้ เมื่อได้ทำการถวายเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวย ถวายนาฏยลีลาด้วยนางฟ้าไปด้วยเทินพระเจ้าลอยถาด อิมัสมิงมงคลจักวารังพระวิสติชโย ชโยนิจังสัพพทุกขังวินาศสันติปฏิสนธิตังมหาลาโภ ชัยโยนิจังพระวันตุเตเมตตาคุณังอรหังเมตตาสิริโภคานมาสโย เอหิลาโภประสิทธิมิโหนตุสัพพะทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วว่าตามนะครับสิริภูคา ขอน้อมสักการะ กราบขอพร ต่อพระผู้เป็นเจ้า องค์พระอิศวร พระนารายณ์พระอธิษฐานจิตขอพร คณะดนตรีปี่พาทย์ระนาดทองบรรเลงเพลงตระ ประทานพร สัพพระพรชัยทั้งหลายว่าสมบัติของท่านอย่าให้รู้ขาดสาคลังผ้ามีคลังเงินตราสวยสาอากร เดชะพระพรพุทธังกรรมสิทธิ ธัมมังกรรมสิทธิสังฆังกรรมสิทธิพุทธังประสิทธิเต ธัมมังประสิทธิเต สังฆังประสิทธิเต ทุกท่านขอจงสมปรารถนาพร้อมกันนะครับพิธีการสุดท้ายจะได้ทำการโปรยข้าวตอกและดอกไม้นะครับเพื่อความเป็นมงคลสืบไปครับ ท่านหยิบดอกไม้แล้วนะครับให้ถือไว้ก่อนแล้วมาพร้อมกันด้านหน้าแบ่งๆกันนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับมีพานข้าวตอกดอกไม้โปรยข้าวตอก โปรยได้เลยครับผม คุณไตรรัตน์วัฒนาภาภูลผล เดชกุศลดลคูณค้ำนำวิถี ดาราเรื่อนเคลื่อนมงคลดลชีวี จงมั่งมีทวีพรข้าจรบุญ ทวยเทวาอารักษ์พิทักษ์ป้อง รังสีส่องผ่องจิตตรงคงนำหนุน เคราะห์ภัยพ้นผลบุญญามาเจือจุนเมตตาคุณอุ่นอุราภาเบิกบาน สมดังจิตปรารถนานานากิจ สำเสร็จสำฤทธิ์สมดังใจได้สุขสารโภคะเพิ่มเสริมล้นหลั่งดังสายทาน จงเบิกบานสรานรื่นชื่นกมล อายุยืนหมื่นวสาขนาเพิ่มวันนะเสริมเติมผ่องพริ้งยิ่งผ่องผล สุขสมหวังดังจิตมาโรคนิราชภัยสัพพะเคราะห์แลเสนียดจันไรจงได้วีนาศสันติ จงบังเกิดสิทธิเป็นมหามงคล ขอทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงตลอดทั่วทุกคน ทุกท่านเทิน
ทางช่อง 7 HD นะครับ คืนนี้นะฮะ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเส้นทางบันเทิง รวมถึงรายการเที่ยงบันเทิงสดวันจันทร์นะครับ เที่ยง 55 นาที ขณะนี้เป็นช็อตรวมนะครับช็อตเด็ดนะฮะ ระหว่างนักแสดงทั้ง 4 คู่และผู้กำกับนะฮะพี่ฟิลของเรานะครับ สุดท้ายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอติดตามซีรีส์ชุด 4 Element บ้านวาทินวณิชนะครับ4เรื่องราวของเรานะครับวิวาปัตภีนาทีร้อยเล่ห์เสน่หาวายโยและโซ่รักอัคนี นะครับได้ทางหน้าจอช่อง 7 HD ช่วงเวลา prime time ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่ง ฝาก ทุกท่านนะครับรอติดตามและก็ให้กำลังใจทั้งทีมนักแสดงนะครับที่กำลังจะเปิดกล้องหลังจากนี้นะฮะจะเริ่มต้นด้วยเรื่องวิวาปัตภีนะครับที่จะทำการเปิดกล้องเป็นเรื่องแรกนะครับเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้นักแสดงกันเยอะๆนะครับ วันนี้ส่งเสียงสุดท้ายให้กับนักแสดงของเราได้ไหมครับ เราลากันด้วยภาพแห่งความประทับใจแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและขอบคุณที่รับชมไลฟ์ผ่านทาง Facebook และ YouTube C7 HD ด้วยนะครับวันนี้กวางกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ